อ่าข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่เขาว่ายังไงครับให้วิเคราะห์นะครับว่าจะต้องนำสารละลายชนิดใดผสมกันแล้วจะได้ ตะกอนที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น วิธีทำทำยังไง นะครับ ข้อกอไก่นะครับ Silver Phosphate เอ จี สาม พี โอ สี่ อ่ะวิเคราะห์ยังไงดีครับว่าสาร หรือตะกอนต่อไปนี้นะครับมันน่าจะเกิดจากสารละลายชนิดใดผสมกัน นะครับวิเคราะห์ยังไง เราก็ต้องแตกตัวออกมาก่อนใช่ไหมครับว่ามันเป็นไอออนอะไรบ้าง ก็เป็นอะไรครับ Silver ไอออนแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ ฟอสเฟตไอออน พี โอ สี่ กี่ลบครับ สามลบใช่ไหมอ่าดูจากการคูณย้อนขึ้นไปใช่ไหมครับ ถูกไหมครับคูณย้อนขึ้นไปเป็น พี โอ สี่ สามลบคราวนี้ ไอตัว Silver ไอออนกับฟอสเฟตไอออนมันก็น่าจะมาจากสารอะไรได้บ้าง มาจากสารอะไรได้บ้าง นะครับก็จะมาจากสารที่มันมี silver ไอออนเป็นองค์ประกอบนะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ก็อาจจะเป็น เป็นอะไรดี อาจจะเป็น silver ไนเตรตก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่า silver ไนเตรตพอแตกตัวออกมาปุ๊บมันได้ silver ไอออนไหม อ่าพอแตกตัวออกมาปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็จะได้แตกตัวออกมาเป็น silver ไอออนใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นตัวอื่นอีกไหมครับ
เอ จี บี อาร์
อ่า เอ จี อะไรครับ บี อาร์ ก็ได้นะครับ silver bromide เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลามันแตกตัวออกมามันก็จะได้ silver ไอออนใช่ไหมครับมีตัวอื่นอีกไหมครับ มีตัวอื่นอีกไหม อ่าก็คือเป็นสารประกอบอะไรก็ได้ขอให้มันมีอะไรครับมี silver ไอออนในองค์ประกอบนั้นๆนะครับ เป็น silver คลอไรด์ได้ไหม อ่าก็อาจจะเป็น silver คลอไรด์ก็ได้นะครับเป็น เอ จี ซี แอล ก็ได้ ใช่ไหมครับ เอ จี ซี แอล ได้ไหมได้เพราะว่าถ้าแตกตัวออกมาปุ๊บมันก็เป็นไงครับ มันก็ได้ silver ไอออนออกมาถูกไหมครับอ่าส่วนตัวนี้ล่ะน่าจะมาจากสารอะไรได้บ้างครับ มาจากสารอะไรได้บ้าง
E A
ก็ขอให้มันมี หมู่ฟอสเฟตในสารประกอบนั้นๆใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดี เอาอะไรดีครับ ก็เป็น เค พี โอ เค สาม พี โอ สี่ ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ใช่ไหมเพราะว่าเวลามันแตกตัวออกมาใช่ไหมครับก็ตัดออกมาเลยมันก็ได้ฟอสเฟตไอออนใช่ไหมครับมีตัวอื่นอีกไหมครับ โซเดียมฟอสเฟตได้ไหม อ่า เอ็น เอ สาม พี โอ สี่ ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาตัดออกมามันก็ได้ฟอสเฟตไอออนใช่ไหมครับ หรือจะเป็นอะไรอีกที่
แบเรียมฟอสเฟต
แบเรียมฟอสเฟตอ่าแบเรียมฟอสเฟตน่าจะมีสูตรเป็นอะไรครับแบเรียมฟอสเฟต B A ฮะ
บี เอ สาม บี เอ สามห้อยสาม
B A ห้อย
ห้อยสาม
สาม
แล้วก็วงเล็บครับ
วงเล็บอะไรครับ
พี โอ
พี โอ
โอ สี่
สี่
แล้วก็วงเล็บ
ห้อยด้วย
ห้อย สอง
สองใช่ไหมครับอ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาไอสารตัวนี้แตกตัวออกมามันก็จะให้ฟอสเฟตไอออนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็จะเอาตัวไหนเนี่ยครับมาจับคู่ก็ได้ นะครับเอาตัวไหนมาจับคู่ก็ได้ นะครับอาจจะเอา silver nitrate มาจับกับ โพแทสเซียมฟอสเฟตก็ได้มาจับกับ silver ฟอสเฟตก็ได้หรือมาจับกับตัวนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือ หรือ จะเอา silver bromide นะครับไปจับกับ โพแทสเซียมฟอสเฟตก็ได้จับกับตรงนี้ก็ได้นะครับจับกับแบเรียมฟอสเฟตก็ได้มันก็จะได้อะไรนั่นเองครับ มันก็จะได้ silver ฟอสเฟตนั่นเองโอเคไหมครับ งงไหมตรงนี้ ไม่งงนะครับไม่งงเนาะอันนี้ก็คือ วิธีคิดนะครับคือแตกตัวออกมาให้ได้ก่อนนะครับประเด็นของมันก็คือว่า แตกตัวออกมาให้ได้ก่อนว่ามันมีไอออนอะไรบ้าง นะครับแล้วเราก็หาสารประกอบที่มันมีไอออนนั้นๆใช่ไหมครับซึ่งไอออนบวกก็จะอยู่ข้างหน้า นะครับส่วนไอออนลบก็จะอยู่ข้าง ข้างหลังนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อขอไข่กันบ้าง ขอไข่ <coughs> ขอไข่ก็คือ lead two bromide อ่า lead two bromide ก็แตกตัวเป็นไอออนอะไรได้บ้างครับเราต้องวิเคราะห์ออกมาทีละขั้นทีละขั้น แตกตัวออกมาเป็นอะไรครับ เป็น พี บี สองบวก ใช่ไหมครับกับอะไรอีกตัวหนึ่งครับ โบรไมด์ไอออนเป็น บี อาร์ กี่ลบครับ ลบเดียวใช่ไหมครับอ่าแล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับค่อยมาวิเคราะห์ว่าไอ้ พี บี สองบวกกับ บี อาร์ ลบเนี่ยนะครับน่าจะมาจากสารอะไรได้บ้าง ใช่ไหมครับก็ยกตัวอย่าง นะครับก็เป็นอะไรดีครับ พี บี อะไรดี Lead two nitrate ได้ไหม อ่า เอ็น โอ สาม ใช่ไหมครับโอ้โทษที เอ็น โอ สาม ห้อยสองใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับอะไรอีกครับ พี บี อะไร
C R O
ได้อะไรอีก
ทูโคเม
เลดไนเตรต
อ่า lead two nitrate คือตัวนี้แล้วไงอ่า เอาอะไรอีกได้ไหม
เลดทูโคเมต
เลทูโคเม
หรือเมตโคเมต
lead two chromate พี บี อะไรครับ
C P B C R O
พี บี ซี
R
อาร์
ห้อยสี่
โอ ห้อยด้วย
แล้วก็เลดทูโบรไมด์
C
เลดทูโบรไมด์
lead two bromide อันนี้คือเราต้องการสารตัวนี้
เลทูเอ้ยเลทู
ไอโอไอไอโอได
มีอะไรอีกไหม
เลเตตะไม่ได้
อะไรนะครับ
เลเตตะ ไม่ได้ P B H
พี บี เอส สี่
เอา
มีอะไรอีกไหม
นี่ยังนะ เลทู เลทูโบรเมต
คือตรงนี้ไงอันนี้คือ lead two bromate คือเราต้องการสารตัวนี้
เลทูไอโอได
lead two iodide
นี่ได้ยัง
lead two iodide นี่คือมันเป็นของแข็งนะครับมันมันละลายน้ำได้ยาก นะครับเอาที่มันละลายน้ำได้ครับ
โบไม้
มีอีกไหม
เอาโบไม้เลทูโบไม้
lead two bromide ก็คือไอ้ตัวนี้เราต้องการตัวนี้ไงครับ เรากำลังต้องการ lead two bromide
อ๋อที่ละลายน้ำได้ครับ
ก็เปลี่ยนจากโบรไมด์เป็นคลอไรด์ได้ไหมเพราะว่าโบโบรมีนมันอยู่หมู่ที่เจ็ดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็น พี บี ซี แอล สอง ได้ไหมครับ อ่าได้ใช่ไหมครับอ่าส่วนอีกตัวนี้ไอ้ตัวนี้ล่ะ เป็นอะไรได้บ้าง
โซเดียมโบรไมด์
อ่าโซเดียมโบรไมด์ มีอะไรครับ โซเดียมโบรไมด์มีอะไรอีก
โบรมีนคลอไรด์
โบรมีไหมอะไรนะ
โบรมีนคลอไรด์
โบรมีคลอไรด์เขียนยังไงโบรมีคลอไรด์
บี อาร์ ซี แอล
บี อาร์ ซี แอล เอ๊ะตัวนี้ครูไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในรูปของสารละลายหรือเปล่านะครับ
เอา โบรมีนเปตะฟลูออไรด์
โพแทสเซียมโบรไมด์ได้ไหม ได้ไหม อ่าได้
โบ
ไฮโดรเจน
แคลเซียมโบรไมด์ได้ไหมครับ อ่า ซี เอ บี อาร์ ห้อยสองใช่ไหมครับได้หมดใช่ไหม
ไฮโดรเจน
ขอให้มันแตกตัวออกมาแล้วได้อะไรครับได้โบรไมด์ไอออนนั่นเองนะครับส่วนตัวบนก็ขอให้มันแตกตัวแล้วได้
โบรมีน
อ่า lead two ion นะครับไอ้ตรงนี้รู้สึกจะไม่ได้ lead two ion นะตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เอ่อตัวนี้ก็รู้สึกจะไม่ได้นะครับเพราะว่าแตกตัวออกมามันจะได้เป็น lead one ion นะครับตัวนี้ไม่ได้เนาะ ตัวนี้ไม่ได้สองตัวนี้ไม่ได้นะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาสารนะครับแต่ละชนิดมา มา ผสมกันนะครับจะเอาตัวไหนผสมกันก็ได้นะครับ นะจะเอาตัวนี้ผสมนี่ก็ได้ผสมนี่ก็ได้หรือผสมนี่ก็ได้ นะครับ โอเคไหมอ่ะครูขอหยุดวิดีโอก่อนนะครับ